สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพืชครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และมาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ เก้า เดือน เก้า นะฮะ เก้าจุดเก้า เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมนะถ้าเกิดเป็นเว็บซื้อขายของออนไลน์น่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษ แต่ไม่รู้ว่าในตลาดหุ้นเราเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นลดราคาอะไรหรือเปล่านะฮะก็รอดูนี้นะครับเออก็มา F กันนะฮะ F หุ้นกันนะใครเป็นสาย F ของตั้งแต่มาเจอหุ้นก็เลิก F ของใช่ไหมมา F หุ้นแทน เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะได้ F หุ้นอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกเลย นั่นก็คือ เอ พี แอล เอ พี แอล พักตรงนี้บอกเลยว่าสวยมาก แนวรับคือตรงนี้เลยนะครับ สิบจุดสาม นะฮะ สิบจุดสาม ถึง สิบจุดหก ค่อนข้างใช้ได้เลย volume กำลังดีเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับเอเชียนครับ ชุดนี้มองว่าเป็นการกลับตัวแล้วนะครับ นับฐานจากตรงนี้นะครับ ก็คือ stop loss สามารถใช้เป็น สิบหกจุดแปด ได้เลย แล้วก็ชุดนี้กลับตัวเรียบร้อย แนวรับ สิบแปดจุดสี่ ได้เลยนะครับ ถัดมาคือหุ้นบัฟหุ้นบัฟจะต้องระวังแรงขายนะฮะระวังแรงขายรอบนี้ผมคิดว่าไปต่อแน่นอน แต่ตรงนี้อาจจะมีแรงต้านกดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ หุ้น ซี เอ แซด ตรงนี้ก็พักสวยนะ แนวรับ สามจุดแปด นะครับ ภาพรวมนะครับมุมมองก็คือเป็นการพักเพื่อที่จะไปต่อ ส่วน ซี จี เอช นะครับ ก็เป็นการพักเพื่อที่จะไปต่อเช่นกัน แนวรับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ถัดมาคือโชโอ้โหโชว์พักลึกจังเลยลูก ฮะทำไมวันนี้เราพักลึกจังเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นแนวรับจะเป็น เก้าสิบ ตังค์นะครับ แนวต้านจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ครับผม ก็มุมมองก็คิดว่าไปต่อครับ แนวต้านข้างบนคือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ถัดมาคือ Color Color ชุดนี้เป็นการพักเพื่อไปต่อนะครับ แนวต้าน สองจุดเจ็ดสอง ครับ ตัวถัดมาคือ อี โฟร์ แอล อี โฟร์ แอล ก็น่าจะเป็นการพักเพื่อไปต่อนะครับ แต่หุ้นเล็กต้องระมัดระวังด้วยนะครับอ่าเขามีแนวรับให้เห็นด้วยเนี่ย ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ วางขวางไว้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ แค่ หกร้อยสามสิบสาม ล้านหุ้นเท่านั้นเองนะครับ เออ นี่เป็นแนวรับสำคัญได้เลย ก็ถ้าเกิดหลุดแนว ยี่สิบสี่ สตางค์ก็อาจจะไหลลงได้นะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ถัดมาคือ เอช พี ที ตรงนี้พักค่อนข้างสวยครับ แนวรับก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เมื่อวานบอกว่าเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ประมาณนี้ใช่ไหม มันก็อยู่แถวนี้แหละ เออ ก็ดูให้ดีนะครับ ภาพรวมจะเป็นการพักเพื่อที่จะขึ้นต่อนะ ถัดมาคือ Inset โอ้โห ออกข้างอย่างนี้สวยนะครับ รอดูวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเขาจะไปแรง เขาจะพักไม่เกิน สาม วันเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูต่อนะครับ ก็ปริมาณหุ้นก็มีให้เล่นพอสมควรไม่ได้เยอะมากแต่ก็พอมีอยู่ ถัดมาคือ ไอ อาร์ ซี พี อ่า ไอ อาร์ ซี พี ก็เป็นการพักเพื่อไปต่อเหมือนกัน ขอดูแนวต้าน ในอดีตว่า โอ้มีเพียบเลยนะฮะ แนวต้านของเขาก็จะอยู่โซนประมาณนี้ครับ สองจุดสี่ห้า เพราะฉะนั้นมองมองได้เลยว่าน่าจะทะลุ สอง ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวถัดมาคือคูคูเนี่ยมองว่าจะโดนแรงขายกดที่แนว หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้ต้องระวังเลยเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ผ่าน อันนี้ก็ไม่ผ่าน ตัวนี้จะผ่านหรือขึ้นไปทำโดจิเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องระวังนะครับ volume ยังไม่ได้กลับมาดีเท่าสมัยก่อนเลยนะครับ อ่ะดูดีๆนะ ถัดมาคือลานา ลานาตัวนี้ถือว่าเป็นการพักที่ค่อนข้างสวยใช้ได้นะครับ ก็ stop loss นะครับ ใช้ได้สองแนวก็คือแนวนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็แนวนี้ก็คือ ยี่สิบจุดห้า ก็อยู่ที่ว่าเราจะมีการวางแผนไว้อย่างไร ตัวถัดมาคือเมตา เมตาเนี่ยกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมที่จะกลับเป็นขาขึ้นเนาะ แนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการพักที่ใช้ได้อยู่ ตัวถัดมาคือมอ อุ้ย จะยืนไหม คิดว่าเขาจะยืนไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้ามาแบบนี้แล้วก็ถ้าเขายืนเหนือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เมื่อไหร่ให้ใช้ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เป็น stop loss นะครับ ก็ไปวางแผนหน้างานกันนะครับ ตัวถัดมาคือ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี นี่มีการกลับตัวแล้วก็ยืนได้ นะ ก็ถือว่า ขอดูหน่อยนะ ตรงนี้มันปิดเต็มพอดี อ่ะ ก็ผมคิดว่าทะลุ ห้า บาทได้นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปคือ หก บาท แล้วก็ แปดจุดสอง ครับผม ตัวถัดมาคือ NetBay NetBay อ่า มีการ break gap ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ stop loss ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า ครับ เขาจะพักอะไรยังไงก็ช่างเขานะครับ แต่เราก็จะวาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้ ถัดมาคือ เอ็น วี ดี อันนี้ไม่ไม่สวยเลย ไม่น่าจะมีสภาพคล่อง อ่ะ ผมขอผ่านนะครับ ตัวถัดมาคือ โอ ที โอ เอ้ย อันนี้ไปต่อแน่นอน เดี๋ยวเรารอดูวันนี้ว่าเขาจะมีการพักโซนนี้หรือเปล่า สิบสี่จุดแปด ถึง สิบห้า บาทนะครับ ถ้าพักโซนนี้ก็เป็นการพักเพื่อที่จะไปต่อครับ ตัวถัดมาคือ พี พี เอส หลุด หลุดไหมฮะ ยังนะครับ stop loss ศูนย์จุดเจ็ดสอง ครับผม อันนี้วางแผนให้ดีนะ ตัวถัดมาคือสบาย สบายยืนได้แล้ว เรียบร้อยนะฮะ ชัดเจนนะครับอ่ายืนได้แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วล่ะ volume ก็มาแล้วนะครับ แนวต้านข้างบน อ่าไม่น่าจะมีครับ ไม่น่าจะมีก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาท เป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับ ตัวต่อมาคือ เอส อี เอส อี โอ้โห ผมว่าเขาหลอกไปหลอกมาว่ะ นะ ตัวนี้หลอกไปหลอกมา ภาพรวมเป็น sideway up นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ น่าจะถึงแล้วล่ะนะครับ ตัวต่อมาคือ C Oil C Oil พักลึกไปหน่อย นะเอาเอาจริงๆนะ ถ้าให้ดีมันไม่ควรที่จะพักแบบเกิน สามจุดหก แต่นี่มันลงมาถึง สามจุดสี่แปด ภาพรวมยังไปต่อครับ ยังเป็นขาขึ้น แล้วก็แนวต้านก็จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก ครับ C เคียว โอ้ เอ้ยมีการโดดแปลกๆ ผมว่ามีการโดดแปลกๆ แล้วตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือแนวต้านเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย แนวต้านเดิมเลยนะ โจทย์เก่าอยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีการเคลียร์ลงมา ผมขอดู volume ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะ ปริมาณ volume ก็ถือว่าค่อนข้างมี แต่มุมมองคือตรงนี้เป็นแนวต้านอ่ะ มันไม่คุ้มที่จะเล่นนะครับ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะถ้าเป็นผมผมจะรอที่แนวรับดีกว่านะครับ ถัดมาคือไซเมด ไซเมดมีการเปิด gap เรียบร้อยนะครับ ผมวาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อความ safe ห้าจุดห้าห้า ตรงนี้ก็ follow trend ขึ้นไปนะครับ ถัดมาคือ เอส พี วี ไอ โอ้กลับตัวจนไม่รู้จะกลับยังไงแล้วนะฮะ แนวต้านก็ใกล้จะถึงแล้วเช่นกันนะฮะประมาณ เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นก็มาตรงนี้อาจจะไม่คุ้มในเรื่องของการคำนวณ risk to reward แต่สำหรับเพื่อนๆที่ run มาผมแนะนำว่าเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะ อาจจะได้ขายในราคาสูงก็ได้นะครับอ่ะลองดูนะครับ ถัดมาคือ S Tower S Tower นี่ผมขออนุญาตผ่านนะ เพราะว่าไซส์มันเล็กมากๆ และกราฟมันดูไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อืมภาพรวมถ้าเกิดจะขยี้ดูจริงๆ มันก็เป็นการกลับตัวขาขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าเออยาวเลยนะฮะ ขอข้ามแล้วกัน อ่าหุ้นทีเนี่ย โหสภาพคล่องใช้ได้เลยเนี่ย อ่าหุ้นทีก็ดูดูจากสภาพกราฟ day ในสมัยก่อน ก็ต้องบอกว่าไม่มีสภาพคล่องนะ เมื่อก่อนนะครับ มันมาจากอะไรนะ ยู อี ซี หรือ ยู ซี อี เนี่ยแหละนะครับ มันไม่มีสภาพคล่องมามาก่อนครับ แล้วก็อยู่ดีๆ ก็มี volume เข้ามาอย่างผิดปกติ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับ เพราะถ้าเกิดเขากลับไปไม่มีสภาพคล่องเหมือนเดิมเนี่ย โหหนาวแน่ๆเลยนะครับ ตัวถัดมาคือ ที เอ พี เอ ซี ครับ กลับตัวเรียบร้อยครับ แนวต้าน ห้าจุดหกห้า ครับ ชัดเจนฮะ ถัดมาคือไทยคมก็พักได้ค่อนข้างสวยครับ ก็แนวต้านมองที่ สิบสี่ บาทนะครับ ตัวถัดมาคือ ที อาร์ ไอ ที เอ็น อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะ มันมันไม่ชัดนะครับ ขอข้ามนะ ถัดมาคือ ที วี ดี อันนี้สวยชัดเจนครับ พัก หนึ่งจุดศูนย์แปด นี่คือแนวรับเลย แล้วก็แนวต้านก็วัดไปทีละแนวเลยนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หนึ่งจุดสองสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสามหก ครับ ตัวสุดท้ายในชุดนี้คือ ยู พี เอ กับตัวสวยงามชัดเจนนะฮะ จริงๆเขากลับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเก้าแล้ว แล้วก็แนวต้านชุดนี้ สี่สิบสาม ตังค์แล้วก็ ห้าสิบ ตังค์ครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ อาร์ เอ็ม แอล กับตัวชัดเจนแนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์เก้า สวยใช้ได้นะครับ อาร์ พี หุ้น อาร์ พี เนี่ยกลับตัวไม่ชัดเท่าไหร่ มีสัญญาณกลับตัวแบบอ่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อแล้วกันนะครับ มีสบายเข้ามาอันนี้พูดไปแล้วมั้งใช่ไหมเมื่อกี้ขอข้ามนะไซเมดก็น่าจะพูดไปแล้วนะครับ เอส อาร์ กลับตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปดนะครับ แนวต้านของเขาอยู่ หนึ่งจุดหกแปด หุ้น ที มิว นะครับ การกลับตัวตัวนี้เป็น sideway up จังหวะในการซื้อค่อนข้างยากนะครับ แนวต้านของเขาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เล่นเกมนี้มันเล่นมันเล่นได้ไหม free float น้อยนะครับ เอออันนี้ข้ามได้ก็ข้ามนะ ที เอ็น ดี ที ขอดู free float ก่อน น้อยเหมือนกันนะฮะ อ่า ตรงนี้เป็นกรอบ sideway ยังไม่เลือกข้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แล้วก็ UBIS ยู บี ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ เออ free float ก็น้อยนะครับ น้อยถึงน้อยมากเลย ขอข้ามแล้วกันนะฮะ ยู พี เอ พูดไปแล้ว แล้วก็ วี คอม เอ้ย วี คอม กลับตัวแล้วนะครับ วันแรกเลยนะครับ แท่งนี้เลย เออ ค่อนข้างสวยนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หกจุดสี่ หกจุดห้า ประมาณนั้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงแรกของรายการ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถปิดคลิปนี้ได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับ ก็ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ก็สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางนี้ รายได้ทั้งหมดจะนำไปเป็นรายได้ให้กับเด็กฝึกงาน แล้วก็จัดกิจกรรมช่องต่อไปนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะฝึกฝีมือในการเทรดของตัวเองให้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นเนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ตอนนี้เรากำลังเปิดคอร์สเทรดมาราธอนรุ่นที่ หก เป็นรุ่นสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปิดรับสมัครสิ้นเดือนนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก่อนในเดือนนี้ก็จะได้รับการบ้านหุ้นทุกวันเลยนะครับ ก็จะมีการทำการเรียนการสอนเนี่ยวันที่ หนึ่ง ตุลาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาจะเป็นการเรียนการสอนแบบเทรดหน้างานสดนะครับ คือจะดูหน้างานไปพร้อมๆกัน ก็วันหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็ใครที่สนใจและอยากจะพัฒนา skill ในการเทรดตรงนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ถามคำถามมานะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเนาะ จี พี เอส ซี กับ บี อี เอ็ม เสียทรงอะยังครับนะครับ ภาพรวมตรงนี้ ผมว่ามันไปเจอแนวต้านนะมันก็เลยมีการย่อเฉยๆนะครับ มุมมองก็คือเป็นแค่การย่อไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นการเสียทรงแต่อย่างใดนะครับ ส่วน บี อี เอ็ม โอ้โห มันลงมาปิด gap นะ ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อให้มีแรงซื้อกลับไปในช่วงท้ายตลาดก็ตาม ก็ผมถือว่าไม่ไม่ค่อยดีแล้วนะครับนะถ้า take profit ได้ก็ take ไปแล้วกัน ส่วนอะไรเนี่ย คอม เซเว่น เค ซี อี ฮานะ พี ที แอล ที บี ดี เอ็ม เอส ตัวไหนน่าสนใจจะเข้าสะสมบ้างอะครับ อันนี้ คงขออนุญาตไม่ตอบนะครับ มันจะเป็นการชี้นำการลงทุนเกินไปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดเนาะ อาจารย์พืชครับ บี ฟิต ทุน สามสิบเจ็ด Target สี่สิบสอง Stop Loss สามสิบห้า อืม ดูหน้างานก่อน บี ฟิต เนี่ยมันกลับตัวไปแล้ว ใช้ได้เห็นไหมกลับตัวแล้ว ทีนี้ ทุนเขาอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบเจ็ด เพิ่งซื้อไปนะเพิ่งซื้อไป Stop Loss วาง สามสิบห้า ได้ไหม ได้แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ค่อยดี แนวต้านของเขาที่วางไว้คือ สี่สิบสอง ผมขอดู สี่สิบสอง ตรงนี้ ก็ได้ครับนะครับ เป็นแผนที่ดี Risk to Reward ก็โอเคอยู่ครับ อาจารย์มีทุนน้อยอ่ะ ถ้ามีหุ้นติดสแกนต่ำบาทอยากให้อาจารย์มีความคิดเห็นเพื่อพิจารณาในการเทรด ก็ ก็บอกอยู่นะครับ นะ เออ จริงๆหุ้นหุ้นต่ำบาทก็ก็ให้ความเห็นอยู่นะครับ ครับผม แต่ว่าหุ้นที่มันต่ำเกินไปอะครับ เช่น สิบ สตางค์ สิบห้า สตางค์ อันนี้ผมขอข้าม คือมันโหยมีเพื่อพิจารณาในการเทรด <laughs> มันมันไม่ควรอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกคือกราฟเนี่ยมันดูก็แทบจะไม่ออก ดูคลื่นก็ไม่ได้ ดูทิศทางก็มองไม่เห็น โอเคไหม อย่างที่สองคือ อ การคำนวณ risk to reward บางทีมันไม่คุ้ม นะครับ หรือถ้าเกิดสภาพคล่องหาย อันนี้จบนะเกมจะจบทันที เนาะ จริงๆที่พูดเนี่ยก็เพื่อ save รายย่อยนะฮะ <laughs> โอเคไหม แต่ว่าผมไม่เข้าใจเหลือเกินว่าทำไมรายย่อยส่วนใหญ่ถึงชอบซื้อหุ้นต่ำบาท ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมอ่านหน่อยได้ไหมครับ เออ อยากอ่านเหมือนกันนะ แบบเฮ้ยทำไมถึงชอบซื้อกันจังเลยนะ ไอ้หุ้นต่ำบาทอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบว่ามันไม่ดีนะ แต่แบบที่มันต่ำมากๆเกินไปอ่ะ มัน มันมีความเสี่ยงมากๆด้วยนะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ พี ที จี ทุน สิบเจ็ดจุดเจ็ด เสีย เสียทรงหรือยังคะ ควรตั้ง stop loss ที่เท่าไหร่ โอ้โห มันพักลึกเนาะนะ รอบแรกเนี่ย ชุดนี้ขึ้นพักทะลุอ่ะถูกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการพักเลย ชุดนี้เป็นแค่การพักลงมาเฉยๆ แนวรับมัน สิบหกจุดห้า ทีนี้เราเข้าไปซื้อ เท่าไหร่นะ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นี่คำถามคือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เราเราเข้าไปทำอะไร ตรงนี้เลยนะ ตำแหน่งซื้อคืออะไรครับ ไม่มีฮะ นะฮะ มันไม่มี อันนี้ต้องยอมรับว่ามันคือการซื้อแบบไล่ราคา โอเคไหม ตำแหน่งที่ควรซื้อคือตรงนี้ครับ นะ แล้วก็แนวรับคือ สิบหกจุดห้า ผมคิดว่าน่าจะถึงด้วยนะ พักลงมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองลองดูต่อนะครับ อาจารย์เช็คการบ้านหน่อยครับ เอส วี โอ เอ ทุน สอง บาท แนวต้าน สองจุดสองห้า แนวรับ หนึ่งจุดเก้า เกมนี้ก็ risk to reward ประมาณ สองจุดห้า เท่านะครับ อ๋อ ซื้อสอง ซื้อ สอง บาท stop loss หนึ่งจุดเก้า อยู่ตรงไหน ขอตีนะฮะ หนึ่งจุดเก้า พอใช้ได้ครับ แนวต้าน สองจุดสองห้า อ่า ใช้ได้ครับ ครับผม ที เอช อี หมดรอบเขาหรือยังคะอาจารย์ ดูเขาเทหนักมากเลยนะครับ ที เอช อี หมดรอบหรือยัง ก็นี่ไง นี่ไงแนวต้าน นี่ไง ก็ถูกแล้วนะครับ เขาวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ถูกไหม แนวรับของเขาอยู่โซนนี้ แนวต้านเขาอยู่โซนนี้ ก็วิ่งมาหาแนวต้านแล้วก็ขายออกก็ถูกแล้วครับผม แนวโน้มแฟนซีทุน หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ แฟนซี แฟนซี่ใช่เนาะอืม หนึ่งจุดหนึ่ง ซื้อไล่ราคาเกินไปครับ นะ ซื้อไล่ราคาเกินไป ก็แนวโน้มเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว คิดว่าถึงทุนครับ อาจารย์พืชครับ ขอแนวโน้มซินเน็กทุน ยี่สิบหกจุดสี่ stop ยี่สิบสามจุดสี่ ใช่ไหม อ่า โทษฮะ ผมอ่านทุน ยี่สิบสี่จุดหก ครับ stop loss ยี่สิบสามจุดสี่ ใช่ไหม แล้วก็มี เอ ซี อี ทุน สี่จุดหนึ่งสี่ stop สี่ ใช่ไหม ซินเน็กก่อนแล้วกันนะฮะ ทุนอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก ก็เพิ่งซื้อนะครับ stop loss ใช้เป็น ยี่สิบสามจุดสี่ ได้ครับ ถูกแล้ว ส่วน เอ ซี อี stop loss สี่ บาท ได้ครับ ได้เช่นกันครับผม ถูกแล้วครับ อาจารย์ครับ อยากทราบว่า R R B R R มีแนวโน้มจะถึง เจ็ด บาทไหม ทุนอยู่ที่ หกจุดหก <laughs> ซื้อหุ้นขาลงนะครับ แล้วก็จะถามว่ามันจะขึ้นไหมนะฮะ โอเค อ่า ภาพรวมเป็นขาลงครับ ก็ต้องยอมรับก่อน เวลาวิเคราะห์ตลาดก็อย่าวิเคราะห์แบบ เรียกว่าไงอะ วิเคราะห์เข้าข้างตัวเองอะ อย่า อย่าทำอย่างนั้นนะฮะ กรุณาวิเคราะห์ในสภาพที่เขาเป็นจริงนะครับ จะไปถึง เจ็ด บาท ตรงนี้คิดว่าไม่ได้ เขาต้องทำฐานให้ได้ซะก่อนนะครับ อาจจะนานนะ อาจจะใช้เวลานาน รบกวนสอบถามตอนนี้ฟินันเซีย คลื่นย่อยเสียทรงขาลง อ๋อ เสียทรงเป็นขาลงแล้วใช่ไหมครับ อ่า โอ้โห มันเป็นขาลงตั้งนานแล้วนะ อ่ะ มาดู เอฟ เอส เอส เนี่ย เป็นขาลงตั้งแต่ low นี้เห็นไหม ขึ้นพักหลุด low นี้ถือว่าเสียทรงมาตั้งแต่เดือนเจ็ดแล้วนะครับ เอ่อไม่ไม่ต้องมาถามถึงแบบโอ้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเสียทรงหรือยังโอ้โหไม่ได้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมแนวต้านเขาอยู่แบบอย่างไกลเลยแล้วก็ low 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 เห็นปะมันสร้างมาสี่ low แล้วอ่ะอืม ก็ เป็นขาลงนานแล้วครับ ไม่ไม่ได้แบบว่าเพิ่งจะกลับเป็นขาลงเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับอาจารย์พืชรบกวนถาม เอ ไอ ครับ ทุน สองจุดสองหก ตอนนี้หุ้นเสียทรงขาขึ้นแล้วหรือยัง เอ ไอ เพิ่งกลับตัวนี่ นะเพิ่งกลับตัวยังไม่ได้เสียทรงนะครับ ก็ยังเป็นชุดการกลับตัวในขึ้นย่อยอยู่แนวต้านอยู่ที่ สองจุดเก้าแปด ครับ K-Bank กำลังขึ้นหรือพักตัวครับ K-Bank กำลังขึ้นหรือพักตัวอันอันนี้คืออันเดียวกันนะฮะแนวโน้มจะไปถึงหนึ่งสองห้าไหมครับทุนหนึ่งหนึ่งสองโอ้ทุนค่อนข้างใช้ได้นะฮะ เอ่อทั้งหมดเนี่ยเป็นการกลับตัวในขาขึ้นอยู่แล้วก็หนึ่งสองห้าคิดว่าน่าจะถึงเอ้าแล้วรอบที่แล้วมันก็ถึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเราไม่ขายอ่ะอืม นะอันนี้ต้องไปพิจารณาถามตัวเองเลยนะนี่มันถึงไปแล้วนะครับเพราะทุนเรา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสอง ถูกไหมซื้อตรงนี้ก็ถูกแล้วเออแล้วมันไปถึงหนึ่งสองห้าก็ไม่ขายอืม ขอแนวต้าน เอส พี วี ไอ ทุน หกจุดสี่ห้า แนวต้าน เจ็ดจุดหก ครับผมคัมเวลทุน สองจุดแปดสอง แนวรับเขา สามจุดศูนย์สอง หรือเปล่าครับแนวต้านเท่าไหร่ดีครับ ขอดูก่อนแนวรับสามบาทเหรอไม่ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับนะ แนวรับตรงนี้เลย สองจุดแปดหก อืมจะใช้สามบาทได้ไงในในเมื่อมันแบบมันเป็นมันยังสร้างไม่เสร็จเลยอะโลตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ส่วนแนวต้านยังไม่มองนะแนวต้านยังไม่ไม่ต้องมองก็ได้ถ้าใกล้ที่สุดก็คือ สามจุดสามแปด โอเคเรียบร้อยนะครับก็น่าจะตอบทุกคำถามแหละวันนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมนะว่าเอ๊ะทำไมรายย่อยเขาถึงชอบหุ้นต่ำบาทใครชอบหุ้นต่ำบาทบอกผมหน่อยนะแล้วก็ใครที่มีความเห็นอารมณ์แบบคล้ายๆกับผมอะแบบเฮ้ยมันค่อนข้างอันตรายนะแล้วยิ่งหุ้นต่ำสิบห้าตังค์เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยเวลามันขยับหนึ่งช่องคุณรู้ไหมว่ามันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ลงมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เนี่ยเงินคุณหายแบบเยอะมากเลยนะเออมันขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งหก ได้ก็จริงแต่แบบ เวลา bid offer นะนะฮะ อุ้ยราคาปัจจุบันคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับทุน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แต่ ขายไม่ได้เพราะว่า offer มัน ศูนย์จุดหนึ่งห้า พอดี <laughs> นะต้องไปรอคิวอีกสิบห้าล้านหุ้นอะไรประมาณนี้ นะเออใครมีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยผมจะได้ พอเข้าใจความคิดของพวกเราด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็ขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย